นะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวหมายเหตุประกอบงบการเงินมันจะบอกวิธีคำนวณไว้ให้นะคะ ของทุกรายการเลยนะคะ เช่น เขาก็จะบอกหลักในการวัดมูลค่านะคะ การประมาณการว่าหนูมีประมาณการเรื่องอะไรมั่งเนาะนะคะ เดี๋ยวจะไล่ไปที่แต่ละอันนะให้คุณเห็นนิดนึงเนาะนะคะ เวลาที่หนูดูหมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะ อย่างเช่นเรามีรายการแรกเลยเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเห็นไหมคะนะเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเนี่ยคุณจะพบว่ารายการที่เขารวมเป็นเงินสดประกอบด้วยอะไรบ้างเห็นไหมเขามีเงินสดกับเงินฝากเงินฝากของเขาที่รวมเนี่ยเขาจะเป็นเงินฝากเผื่อเรียกนะเขาจะเป็นเงินลงทุนระยะสั้นนะแต่ต้องมีสภาพคล่องสูงมากๆนะมันถึงจะอยู่ในหมวดนี้ได้นะคะ สูงมากๆในที่นี้แปลว่าอะไรคือมันต้องต่ำกว่าสามเดือนอะยังไงยังไงไม่เกินสามเดือนอารมณ์เนี้ยนะคะนั้นตัวนี้คือเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดซึ่งมันก็ตรงกับตามหลักที่เราเรียนเมื่อกี้นี้เนาะนะคะ ก็แปลว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเอ่อธุรกิจใช้เขาเรียกอะไรนะเปิดหมายเหตุมาประมาณแบบนี้ก็แปลว่าเออเขามีการวิเคราะห์รายการค้ามาถูกนะคะอ่ะหรือว่าบัญชีลูกหนี้แล้วก็ลูกหนี้อื่นๆหนูจะพบว่านะคะลูกหนี้การค้าลูกหนี้การค้าคือลูกหนี้ที่เกิดจากการขายของเนาะกับลูกหนี้อื่นๆคือลูกหนี้ที่มันนอกเหนือจากการขายของอะนะคะอาจจะมีรายได้ค้างรับเนี้ยนะคะอาจจะเป็นที่มันอะไรที่มันนอกเหนือนะคะดังนั้นพวกนี้เนี่ยเวลาที่มันอยู่ในงบการเงินมันจะอยู่กรุ๊ปงบกันนะคะเห็นไหมคะเวลาที่หนูเห็นเนี่ยเห็นไหมคะมันจะเป็นเงินสดรายการเทียบเท่าเงินสดลูกหนี้แล้วก็ลูกหนี้อื่นแล้วก็สินค้าอย่างเงี้ยนะคะมันจะอยู่มันจะอยู่กรุ๊ปกันแบบนี้นะคะดังนั้นพอมันอยู่กรุ๊ปกันแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตอนที่อาจารย์พูดถึง quick ratio อะที่ที่อาจารย์บอกหนูไปอะตัว quick ratio อะทำไม quick ratio อะอาจารย์อาจารย์ไม่แยกคำว่าลูกหนี้การค้ากับลูกหนี้อื่นเพราะว่าเวลาที่หนูเห็นในในงบการเงินนะคะหนูจะเห็นมันอยู่บรรทัดเดียวกันอะหนูไม่สามารถเลือกเอาเฉพาะลูกหนี้การค้าแล้วไม่เอาลูกหนี้อื่นได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันมันรวมยอดเป็นยอดเดียวกันนั้นตอนที่หนูหา quick ratio อาจารย์ก็เลยสอนหนูว่าให้ตัดตัวสินค้าออกแล้วหนูหยิบตัวข้างบนอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าด้วยความที่หน้างบของเรามันเปลี่ยนไปเนาะนะคะเราเราเราถูกลบกรุ๊ปงบตามหลักของมาตรฐานการบัญชีเข้ามานะคะมันก็เลยทำให้เวลาหยิบตัวเลขเนี่ยเราก็จะหยิบตัวเลขในอีกแบบหนึ่งนะคะนะเนี่ยเวลาที่ที่หลักการรอบใหม่ๆเนี่ยเขาก็เลยเขาก็เลยจะไม่มาแบ่งเป็นลูกหนี้การค้าลูกหนี้อื่นๆแล้วนะเพราะว่ารายการนี้มันถูกกรุ๊ปไปเรียบร้อยละเขาก็จะให้คุณเวลาหา quick ratio เนี่ยคุณก็เอามาจากตัวสินทรัพย์หมุนเวียนและหักรายการที่หลังจากคำว่าสินค้าออกไปเลยอย่างเงี้ยนะคะเวลาที่เราเปรียบเทียบเนาะอ่ะถามว่าตัวลูกหนี้การค้ากับลูกหนี้อื่นๆเอ่อถึงเวลาหนูทำยังไงนะคะหนูจะหักค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะคะและในขณะเดียวกันคุณก็จะหักอะไรที่มันประเมินด้วยด้วยอายุด้วยอายุของของการใช้งานมันด้วยนะคะคืออายุที่มันค้างชำระด้วยอย่างเงี้ยนะคะอ่ะตัวสินค้าคงเหลือนะคะสินค้าคงเหลือคุณก็จะพบว่าสินค้าคงเหลือเวลาที่มาตรฐานการบัญชีให้เลือกนะเขาให้เลือกตามราคาทุนและมูลค่าสุทธินะคะเลือกว่าเอาอะไรที่ต่ำกว่า นะคะดังนั้นตัวสินค้าจะเป็นรายการเดียวนะคะที่เขาให้หนูเลือกเอาตัวต่ำนะคะไม่ได้หมายถึงถ้าเป็นตัวอื่นเห็นไหมคะเขาจะเป็นราคาทุนอย่างเดียวนะแล้วก็เทียบกับมูลค่ายุติธรรมเลยนะคะแต่ว่าตัวสินค้าด้วยความที่มันเซนซิทีฟเนาะสินค้ามาล้าสมัยง่ายมากนะคะดังนั้นเขาจะให้หนูเปรียบเทียบนะคะระหว่างราคาทุนกับมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับคือถ้าวันนี้หนูเอาสินค้าไปขายอ่ะแล้วมันดันต่ำกว่าทุนน่ะให้หนูเลือกตามราคาที่ต่ำนะคะ อ่ะโอเค ว่าแล้วตัวเงินลงทุนนะคะตัวเงินลงทุนในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดเห็นไหมถ้ามันออกมายากๆเนี่ยเงินลงทุนมันอาจจะมาอยู่หลังๆเลยนะ นะคะเงินลงทุนของหนูเนี่ยนะคะมันจะมีเงินลงทุนในตราสารหนี้กับเงินลงทุนในตราสารทุนนะคะดังนั้นถ้าเป็นเงินลงทุนในตราสารทุนในที่นี้คืออาจารย์เนี่ยไปลงทุนในการซื้อหุ้นสามัญซื้อหุ้นบุริมสิทธิ์ไว้อย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเงินลงทุนตัวนี้เนี่ยนะคะเราก็ เราก็รับรู้เป็นรายการเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นหมวดของของส่วนเงินลงทุนได้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นเงินลงทุนอันนี้มันแบ่งออกมาเป็นในความต้องการของตลาดคือซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์นะคะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ความต้องการของตลาดคือไม่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนาะเวลาที่เราเลือกเวลาที่เราเรียกไอ้เงินลงทุนประเภทนี้เราจะเรียกเงินลงทุนทั่วไปนะคะก็คืออยู่นอกตลาด นะคะดังนั้นเวลาที่เราพิจารณาเนี่ยนะคะก็ให้ดูด้อยค่าดูมูลค่าอื่นเพิ่มเติมนะคะ ที่เหลือเป็นพวกปรับปรุงส่วนต่างๆเดี๋ยวนะ สินทรัพย์ที่เช่า อาจารย์ข้ามไปนะคะตัวค่าเสื่อมราคาเป็นตัวที่ที่เราจะดูว่ากี่การใช้วิธีอะไรนะคะใช้วิธีเส้นตรง อาจารย์มีการประมาณการอายุการใช้งานนะคะว่าประมาณการอายุการใช้งานจะอยู่ที่กี่ปี นะคะ บริษัทจะไม่คิดค่าเสื่อมราคาในระหว่างที่ การติดตั้งนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเวลาที่เรานับ นับสินทรัพย์ว่าเริ่มเริ่มใช้อยู่ที่เท่าไหร่เราจะเริ่มที่ตรงนั้นนะคะอันนี้เนี่ยมันจะเป็น keyword ตอนที่หนูจะเริ่มนับวันนะ เช่นหนูบอกว่าหนูหนูติดตั้งหนึ่งมกรานะแต่ไปแล้วเสร็จ เอ่อมีนาคมเนี้ยสมมตินะคะอาจารย์พยายามเอาวันให้ห่างๆนะนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่หนูเริ่มนับค่าเสื่อมคือหนูสตาร์ทตั้งแต่มีนาไล่ไปอย่างเงี้ยนะคะ นั้นหนูจะไม่นับตั้งแต่วันแรกที่ของมากองอะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่ะสินทรัพย์ไม่มีตัวตัวตนในที่นี้นะคะเขาก็จะให้เราดูอายุการใช้งานด้วยถ้าเกิดหนูมีอายุการใช้งานก็สามารถหาตัวตัดจำหน่ายได้นะคะหรือในขณะเดียวกันหนูก็พิจารณาด้อยค่าไปด้วย อ่ะอันนี้เขามีอายุการใช้งานนะคะอยู่ที่สิบปีเขาก็เลยสามารถตัดจำหน่ายได้ ถ้าเกิดไม่มีอายุการใช้งานเขาก็จะไปพิจารณาด้อยค่านะคะ อืมงั้นเขาก็จะพูดถึงการด้อยค่าเอาไว้มา อันนี้มันจะไล่ไปทุกมาตรฐานการบัญชีนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอข้ามมาให้หนูเห็นก่อนว่าเวลาที่เราดูหมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ย มันจะมีตัวเลขให้เราคำนวณนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นเหมือนเราพูดถึงรายการเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเห็นไหมคะนั้นตอนที่หนูเปิดโชว์หรือหนูจะทำแอคเกมอะนะคะหนูอาจจะเขียนอยู่ทั้งสองที่อยู่ในที่เดียวกันนะนะคะหนูอาจจะเขียนข้างบนเป็นเรื่องของนโยบายในการรับเนาะว่าเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเนี่ยหนูจะไปนับรายการไหนบ้างนะคะหนูจะเป็นเงินสดเงินฝากธนาคารนั่นนู่นนี่ของหนูไปนะคะแล้วหนูก็อาจจะบอกการคำนวณมาให้นะคะว่ารายการนี้เนี่ยมีเงินสดในมืออยู่กี่บาทเงินฝากกระแสรายวันกี่บาทเงินฝากออมทรัพย์กี่บาทเบ็ดเสร็จเงินอยู่ที่กี่บาทหนูสังเกตนะคะตัวเลขบรรทัดสุดท้ายของหนูมันจะต้องตรงกับตัวเลขที่อยู่ในงบการเงินโอเคนะนะคะนั้นเนี่ยด้วยความที่มาตรฐานการบัญชีเขาให้โชว์สองปีนะคะหมายเหตุในปัจจุบันก็เลยจะต้องโชว์สองปีนะคะโชว์เป็นปีนี้และปีก่อนด้วยสมัยก่อนหมายเหตุเอาแค่ปีปีปีเรานะคะปีที่เราทำตอนนี้เขาก็โชว์ให้หมดเลยนะคะเนื่องจากว่าการโชว์มีย้อนหลังก็โชว์ย้อนหลังไปอย่างเงี้ยนะคะอ่าโอเคลูกหนี้การค้าอยากให้เห็นหนูเห็นลูกหนี้การค้านะคะลูกหนี้การค้าตอนที่เราเห็น aging เนาะนะคะว่าลูกหนี้การค้าของเราเนี่ยนะคะเวลาที่หนูหาลูกหนี้การค้าเนี่ยลูกหนี้การค้าหนูจะมาจากยอดขายนะคะดังนั้นตอนที่หนูหาลูกหนี้การค้าว่าลูกหนี้การค้าเราจะเป็นเท่าไหร่นะคะหนูจะหามาได้จากยอดขายของหนูยอดขายปกติเลยนะนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีลูกหนี้บางลูกหนี้ที่มันค้างเติ่งอะที่มันอยู่เป็นลูกหนี้ที่มันค้างๆอยู่อะที่หนูหักค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญออกไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะคะแต่มันยังค้างอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยตอนที่มันค้างอยู่เนี่ยหนูจะมาคำนวณเพิ่มนะคะว่าในลูกหนี้ของหนูไอ้ที่มันค้างๆเนี่ยมันมีบางส่วนที่มันจะเก็บตังค์ไม่ได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะนั้นเนี่ยในรายการนี้เนี่ยนะคะหนูก็จะพบว่าเนี่ยมันมีส่วนที่อ่าส่วนมันจะมีส่วนที่ยังครบกำหนดอันนี้คือรายการปกติเรานะคะส่วนที่มันเกินกว่าสามเดือนแต่ยังไม่ถึงหกเดือนเท่านี้ส่วนที่หกเดือนแต่ยังไม่ถึงสิบสองเดือนเท่านี้ส่วนที่เกินปีหนึ่งไปมีเท่านี้อย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยหนูก็หักมันออกมาหนูก็จะได้ยอดลูกหนี้ของเราตามปกตินะคะดังนั้นอันนี้คือยอดลูกหนี้ของเราจริงๆนะคะเป็นยอดลูกหนี้ของเรานะณตอนนี้เนาะนะคะแล้วถึงเวลาหนูจะเห็นว่าหนูจะมีการหักค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่หนูเห็นคำว่าลูกหนี้เห็นไหมคะอาจารย์จะมีที่มันเป็น aging อะคำนวณตามปีที่เราเหลืองนะคะในขณะเดียวกันเราก็จะมีคำว่าหักค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญที่อาจารย์คิดจากยอดลูกหนี้คิดจากมูลค่ายอดขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นน่ะนะคะอันนั้นคือค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะที่หนูเอามาประมาณการต่อว่าหนูจะหักอยู่ที่เท่าไหร่นะคะดังนั้นเนี่ยพอหนูหักมาปุ๊บหนูค่อยได้คำว่ายอดลูกหนี้สุทธินะคะซึ่งไอ้ก้อนสุทธิก้อนนี้ของคุณเนี่ยถึงเวลามันถึงวิ่งขึ้นไปโชว์นะคะอยู่ที่ในงบการเงินโอเคนะคะ อ่า โอเคเนาะ นั้นตอนที่เราโชว์เนี่ยเราจะมียอดลูกหนี้การค้ากับยอดลูกหนี้อื่นๆนะคะดังนั้นยอดลูกหนี้อื่นๆเนี่ยคุณก็เปิดไว้นะคะว่ายอดลูกหนี้อื่นๆของคุณประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะพวกภาษีที่คุณสามารถขอคืนเนาะนะคะถ้าในเมื่อกี้นี้เราใช้คำว่าลูกหนี้สรรพากรนะคะก็คือส่วนที่หนูจะขอคืน นะคะเป็นอาจจะเป็นพวกภาษีมูลค่าเพิ่มที่หนูจะขอคืนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาษีอื่นๆนะคะถ้ามันเป็นลูกหนี้แปลว่าเดี๋ยวหนูขอคืนได้ไง นะคะหนูก็รวมเข้ามา เบ็ดเสร็จสองอันนะคุณก็จะได้ยอดรวมตรงนั้นนะคะ ในขณะเดียวกันเรามีคำว่าสินค้านะคะดังนั้นตัวสินค้าของคุณเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนที่เป็นอะไหล่วัสดุนะคะส่วนที่เป็นงานระหว่างทำแล้วก็ส่วนที่เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ นั้นเนี่ยในตัวสินค้าของเราเนี่ยเราจะมีค่าเผื่อนะคะมูลค่าสินค้าที่ลดลงเงี้ยนะคะดังนั้นตัวค่าเผื่อเนี่ยในในฐานะของคนวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะไปดูซิว่าไอ้ค่าเผื่อตัวนั้นเนี่ยมันมันมันเยอะไปไหมอย่างเงี้ยนะคะ ปีก่อนเนี่ยตั้งแค่หมื่นหนึ่งเองค่ะปีนี้มาตั้งตั้งเจ็ดหมื่นส่วนอย่างเงี้ยนะคะหนูอาจจะใช้ตัวเลขจากที่ผ่านๆมามาใช้ในการวิเคราะห์ได้ นะคะการตั้งค่าเผื่อเยอะๆเนี่ยนะคะค่าเผื่ออย่างที่บอกวิ่งไปอยู่ในงบกำไรขาดทุนเลยนะคะดังนั้นเนี่ยการตั้งค่าเผื่อเยอะๆกระทบกำไรขาดทุนเรา นะคะดังนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่ที่ผู้อ่านงบจะต้องพิจารณานะคะ ถ้าเป็นสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเนี่ยอาจารย์จะไปดูที่ตัวค่าตัดจำหน่ายนะคะว่าการตัดจำหน่ายของเขาตัดจำหน่ายแบบไหน นะคะ นะ นั้นเวลาที่มันโชว์คำว่าลูกหนี้หรือหรือสินค้าเห็นไหมคะถ้าลูกหนี้ของเราเนี่ยคำว่าลูกหนี้สุทธิในที่นี้คือสุทธิจากหนี้สงสัยจากไอ้ตัวค่าเผื่อนี้สงสัยจะศูนย์เมื่อกี้เนาะ นะคะสินค้าของอาจารย์ก็เช่นเดียวกันถ้าสุทธิในที่นี้ก็คืออาจารย์หักค่าเผื่อล้าสมัยหักค่าเผื่อ อ่า ด้อยค่าออกไปนะคะ โอเคนะคะอาจารย์อาจจะมีรายรับล่วงหน้าโผล่เข้ามา อ่ะประมาณนี้นะคะอันนี้อยากให้คุณเห็นตัวหมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะว่ามันจะบอกรายละเอียดต่างๆนะคะในการทำงบการเงินออกไป